1 2 3 come on, come on. Come on. สวัสดีท่านสวัสดีข้าพเจ้าทรงสายพิาสาเพชรเมืองลาวเป็น COOP e แวว2020จำกัดทุกท่านนามืนี้มีโอกาสดีมาวางแผนง,งานว่าซ่มาวางแผนง,งานเนาะเพราะว่าตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองละม้มมําแขวงเสียกอง มาวางแผนงานการขับเคลื่อนกับองค์กรเนะราะบได้เอาใหม่มานาปกติถือใหม่มานำมันดีพิเศียเลยบรายไล่สดดูท่านเ้อเพราะว่าตอนนี้มันเขาโรงงานแต่รับพื้นที่เนาะสวงปีนี่ก็คือตามแผนนโยบายที่ว่าทางเพชรบงเราได้ออกไว้เขาก็ได้วางแผนที่จะขับเคลื่อนองค์กรโดยช้ระบโบ6สในการขับเคลื่อนซ้อนคนซ้อนงานเพื่อสร้า้เฮ็ุธุรกิจแบบจับมือทําเนาะ เออคือเพจของรานี่เป็นชูนรวมของธุรกิจต่านๆถ้าเอาสินค้าทุกๆอย่างเนาะที่จากบริษัทเครื่อยขายๆตรงจากประเทศไทยเน่จากประเทศลาวเน่จากบริษัทน้ำเข่าอีกจากประเทศเล่าจากป,ประเทศไทยอีกและหลายอย่างเออตอนนี้เอามารวมกันอยู่ทีเดียวแล้วก็จะเห็าการตลาดด้วยวิชาที่เขาเพระเจ้าเฮดมาสิบกว่าปีเนาะตั้งแต่คอนคาว่าเกือบสิบสี่สิบห้าปีเขาเป็นผู้บ่าวกับเป็นผู้บ่าวหน่อยเพราะเนาะในการธุรกิจนี่ เอาประสบการณ์ทั้งหมดที่เห็ดแหลวประสบความสำเร็จมาแหลวมารวมกันมาเป็นอยู่ทีนี่ยู่ทีเพชรมืองลาวและเอาวิชาการตลาดทั้งหมดเขาพเจ้าจะเน้นซ้อนไปว่าสซ้อนในสิ่งที่แบบที่งานเห็ดได้โหลดเนี่ยจะบอซอนทีบอ,บอ,บอ,นนอเ,เป็นเงินเิียบอสอนเนาะซอนในสิ่งที่ว่าเป็นเงืนจับมือเห็ดจับมือทำให้มันได้โหลดเกิดโหลดไปโหลดด้วยสิเนาะเพราะว่าจากการสํารวจเมืองการตลาดดุล่ล้วนี่นะเนาะแต่เห็นหูวมันต้องเดินได้ด้วยพฤติกรรมจริง เจะไปเห็นแบบว่าเดินได้จากคําเบาจะซื้อเข้ากับเบาเนาะจากพฤติกรรมจริงจากการขับเคลื่อนจริงจากการลุยจริงๆฉะนั้นก็เลยว่าเขาไปจะกันล้อมรวมเอาหลากหลายเนาะหลากหลายอย่างโดยเฉพาะมีสินค้าทดยงสสินค้าคู่มือในี่ยยุไซมันก็มีดีหมดเลยสินค้าที่นําเขาจากประเทศไทยจากประเทศหลายประเทศที่เขาชูเล่านี่จากบริษัทนําเขานะดีหมดเนาะบอกว่าจะกลุ่มสุขภาพกลุ่มความงามกลุ่มการเกษตรต่างๆคือว่าสินค้าก็ดีหมด น่อตั้งแต่ว่าหลากหลายคนก็มาปากมาเบาเพื่ออยากขายสินค้าแต่คงจะขคงคนเดียวนะแล้วก็มาหยาดกัรตลาดกันหลายทุกท่านเนาะแต่ว่าสําคัญที่สุดก็คือเขาเซจิจไนให้สินค้านี่มันเป็นตกกยู่ทีมือผู้บริโภคเพราะว่าสินค้าจะดีหรือบ่ดีบบแมนผูกขายเบาเองบ่แมนผู้ขายสันนิฐานว่าบบแมนผูกขายอยากบอกว่ามันดีมันก็บโมเนเนาะดะนั้นมนตรงึ้นว่าผู้บริโภคไปใส่จริงแล้วก็ได้ออกปาก เขาจากป่าเขามาว่ามันดีจริงแบบไหนเนาะแต่ว่าใครเขาจะเลยว่าคู่มือเนี่ยสินค้ามันดีเท่าไรก็ตามเนาะมันมีแต่ขาดีมันหลายมันดีบ่ทุกบ่อแหละทุกทุกบริษัทดีมดม่มมีธุรกิจใดสินค้าใดบ่ดีดุทุกทา่านเนาะดีบ่ทุกอย่างเพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาหบการพิสูจน์มันเร็เนาะหลายสิบปีสิแต่ละบริษัทเขากับเก่งของเขาเขาพิสูจน์เขาวิจัยมากจนสามารถเปิดตลาดมะเหลว ถือว <Workers>, ่าสุดยอดทุกท่องทือว่าสุดยอดทุกบริษัทดีหมดเลยสินค้าแต่ที่นี่ก็คือคือยังเพชรบ้างเล่ากอยังขับไปเจ้าเนาะในะนาเป็นผู้สางต่างผู้ขับเคลื่อนขับไปเจ้ฮ็ดเป็นหูแบบบริษัทเหตุการตลาดขับไปเจ้าิญเป็นบริษัทหูแบบการตลาดนสดนขับไปจ้ามีวิสาการตลาดตรงนี้ที่จะจับมือทีมงานเหตุจับมือดิสางเงินเข้ากระเป๋าหรือว่าคนเท่านี้เนาะนอกจากจะได้สินค้าดีเพ่ทั้นพอเด็กเขาก็อยากมีอาศพเพ็ดอาศพทำที่ว่าเหมาะสมกับตัวเขา แล้วก็ให้เขาไปเหตตต่อแบบใดส่วนหลายคนล่าคนเนี่ยนาะที่เขาสมัครธุรกิจเครือข่าย MLM มเอลเอ็ที่ผ่านมาเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยต่างๆนะส่วนหลายนี่แม่นคนล่าเนี่เขาจะถ่าให้หัวหน้าพาเห็ดอันนี้แม่นมันเป็นมู่นเสือมาตั้งแต่ใดๆเลวถ้าหัวหน้าบ่พาเห็ดบ่พาหาเงินบ่พาเขื่อนบ่เห็ดบ่วทำถึงแม้ขงอู่ว่าดีจะขอดบ่เห็ดขู่ว่าสุดยอดจะขอดบ่เห็ดนะบ่แม่นว่าขอยอิจฉาเลยบ่แม่นว่าขอยยันเจ้าใดบ่แม่นขอยเดบ่เป็น สียหายคนไปว่าไปว่าแบบขื้นเจ้าเบาน่ยก่เหตุบุเป็นเสียหายคนไปดินล้นขึ้นเจ้าเนี่ยคนก็เหตุบุปเป็นอีกอย่างหนึ่งเงินเหล่ามันก็เงินเงินเงินขามันหน่อยอยู่แล้วเนาะบ้านนี้แต่ว่าเขาอยากมีได้ไม่อยาเสีบอยากมีเงินู่กท่ันฉะนั้นข้าพเจ้าก็เลยว่าเอาข้อมูอประสบการณ์สิบกว่าปีจากการเท็ดธุรกิจเครือขายขายตรงมาหลอบลวบมาเป็นการตลาดมาแก้ไขปัญหากับว่าแมนมาตอบโจทย์เขากับว่าแมนเฮ็ดจังไหนเขาเสนาสินค้าหลากหลาย ในชีวิตประจําวันแต่ตั้งแต่เส้นพ้นหอดเลีบตีนนี่นะมาตอบสนองให้กับผู้บริโภคผู้ท่านพ่อเฮาก็ต้องมาตอบสนองคนที่อยากมีรายได้โดยที่แบบว่าเฮาพาเห็ดหล่เอออยู่ล่าในตอนที่ลักษณะเฮาพาเห็ดหล่จังคอยเติบโตยิ่งใหญ่บริเวณได้ลักษณะว่าให้เขาเห็ดอิงแล้วเขานาั่งแพสซีฟอินคัมบได้เนาะเขาจะพยายามปุ๊กปั่นเนี่ยขณะเขาจะมีความสามาธิในการสางกนอยู่อะไรปุ๊กปัน่นทีมงานธุกธกธรกิจขายมาได้สิบก่าป,ปี ได้เงินบดได้แต่ว่าเข้าได้คนเดียวคนอื่นดได้บ่ได้แต่มันก็นหน่อยลงไปตามฐานตามฐานของ,ง,งขาององกรนเลยแต่ว่าค่าใช้ใจ่ายกับรายได้เนี่ยมันบ่เสถียรกันบ่เสถียรอย่างไ๋ค่าใช้ใจ่ายหลายกว่ารายได้เออรายได้เฮามาเดือนนี่ประมาณ10,000บาท2 0 0 0 0บาท30 0 0 0บาท5 0 0 0 0บาทหรือว่าแสนบาทนะแต่ว่าค่าใช้ใจ่ายการตลาดเจเกินหานี่เกิน50%ไปอันนี้คือเป็นสิ่งที่หุ่มใหญ่เลยครับโยเฉพาะยมสางม,มา ใส่ระบบขับเคลื่อนระบบคอร์สอบรมน้ำเข่าของเทรนนิ่งน้ำเข่าการชรุมน้ำเข่าบรรยากาศโอเคมาลายนะ่เสรุปเร็วเนาะการบริหารคนนี่สำคัญในสุดก็คือเขาต้องเฮ็ดในสิ่งที่เขาถนัดผ้าเขาเห็ดในสิ่งที่เขาฮุ้ิกโดดเด่นในการถนัดเองแตนะ่มามาตำรวจเบืองการตลาดบ้านเฮาอยล่าบันนี้เขาถนัดแบบใดเขามากักอย่างไหนคนเล่าเนี่มักมีหัวหนา้านะครันเนาะถาว่าเขาสามารถเป็นการนำมีหัวหนา้าเป็นหัวหน้าเขาบ่แม่นหัวหนา้าสั่งงานได้ คือเป็นผู้นำเขาเป็นลดเดอร์ที่จับมือเขาเห็ดจับมือเขาทำและพาเขาหาเงินและสามารถที่จะเห็ดเดี๋ยวเขามีเงินเขากระเป๋าให้่ด้วยที่ค่าใชใจหน่อยที่สุดเขาจะเห็ดเนี่ยฉะนั้น,นเขาไปเจาก็เลยส่งโควิดก็เลยมารล้อมร่วม,วมจากประสบการณ์ทั้งหมดนี่นะ่เอามาร่วมกันมาเป็นเพชรเมืองลาวจากซอเสียงแตีเขาไปเจาบุ่มาะมาและสางม,มาจากประสบการณ์จริงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อีกที่เห็ดมาเนาะมาเห็ดมาสางม,มาลุยโอ้ยเกิดผลทุกทานเกิดดอกออกผล เพราะว่าเขาพระเจ้านี่เน้นตรงที่ว่าทีมงานเขามานเนี่ยเขาจะได้อย่างส่งเสริมนะเขาดันนะแหละบรมเวนวาอยากได้บริเฮ็ดได้หมายว่าอยากได้ก็ต้องมีความสมัครด้วยการเฮ็ดตรงหนันว่าเจ้าอยากได้สิ่งนี้และความสมัครของเจ้าจเอามาเลกเอามาห่วมนันคืออย่างและเขากับไม่นาที่ส่งเสริมความสมัครของเขานั้นให้เขานี่สทามาทำเงินได้จริงๆจากความสมัครของเขาเองเออเขาพเจา้าก็เลยเอาหลบร่วมกับขอบใจประสบการณ์น่ขอบคุณประสบการณ์ขอบคุณโอโค้ด คุบาอาจารย์หนังสือต่างๆที่ข้าพเจา้าศึกษามาขอบคุณหองฟุกอบรมต่างๆจากธุรกิจคือข่ายขายตรงขายเก่าๆที่เคยเหตุ่าน์มาคือว่าเขาก็ดีหมดทุกคนดีหมดเดือดสัตบริษัททุกบริษัทดีหมดเละเลือแต่ว่าเฮานี่เสียใจสิไม่เงินเขากระเป๋าอันนี้สําคัญสําคัญในสุดคือข้นเอาจากรวยเาต้องเหตุแห่งเงินเขากระเป๋าทีมงานเหตุแห่เงินเขากระเป๋าองค์กรเหตุให้เขามีเงินใดหลายกว่าเงินจ่ายออกไปให้เขามีเงินใดลายกล่าเงินเสีย ให้เขาเห็นว่าเขาได้เงืนเพื่อไปอวดลูกอวดเต้าอวดลูกอวดล้านอวดผัวอวดเมียเขาอวดว่ามันเป็นเงิน่นเขากระเป๋าจริงๆสนั่นทุกท่านที่ติดตามเพจของข้ไปเจ้าอยู่ของบริษัทเพชรบางเหล่าสองศูนย์สองศูนย์อยู่ท่านเช่นว่ากิจกรรมข้าปเจ้าเนี่ยขณะส่วงฝนนี่ในฝนยังตกอยู่เนี่ย,นนยขณะส่วงฝน,น,น,นในระหว่างที่คนอื่นหนีบื้นยังตายก็ยังรบลงไปต่อบอร์ใดเพชรบางเหล่าขบไปเจา้ามีกิจกรรมลงทุกวันเป็นเหตุการณ์จริงลุยจริงเอาจริงๆห้องมีฐานกามขิดยังไง ฐานความคิดข้าวเจ้าก็คือเฮ้าตรอเรหตุยห่งธุรกิจเขานี่นสามารถไปตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนได้หลายที่สุดและสามารถที่จะไปแก้ไ่ขปัญปาใาห่งคนได้หลายที่สุดและเห้เุทีเขาเกิเดประโยชน์เขากระเป๋าได้หลายที่สุดเพราะว่าคนเขามากเขาอยากมีายไร้คนเขามากเขาอยากมีนอนกจากมีเงินม,มทาท่านพอได้เขาอยากหับการยอมหับมีสื่อเสียงให้คนอื่นหงอกะะยาเรเริญอยากมีอนาคตอยากไปเที่ยวต่างๆนี่คือมีคนเขาเขาขาดตรงนี้และเขาไปอยากได้ตรงนี้ ฉะนั้นในนามข้าพเจ้าเนี่เป็นผู้ประกอบการเป็นผู้คิดเป็นผู้สางองอกโครงการข้าพเจ้าก็ต้องออกแบบธุรกิจจังได้ก็ตามให้ตอบโจทย์ความสมัครของตัวเขาเองเงินหนี่จะได้ความสเัครเขาจะได้จากมือเขาเองจากความสมัครที่เขาคิดได้เสน,นอันดับแรกข้าพเจ้าต้องใส่ระบบการโคชชิงก่อนให้หัวคนอค้อูตรงหนนี่เขามีความสมัครด่านใดและให้เอาความสมัครของเขานั่นแหละมาห่วมกับเขาแล้ว้เอาก็ส่งเสริมความสมัครเขานั่นแหละให้เป็นเงิ่น เอาไงซะว่าเขาอาจจะเคยธุรกิจเครือข่ายมาลาล้าขายลายบอนแล้วกับปเปียดมากมีทุกคนดูถูกไปียดมากมีทุกคนหลุมเลี้ยวปเปียดมากมีทุกคนไปตอบบดได้ปเมมปตุปดมามเกเขาโบกเงี้บางคนเขาเก่งแต่บริผูกไม่ว่าละ่ะสมัครเปิดบินมากเก่งแต่เป็นผู้บริผูกอย่างเดียวสื่อดูขนาดสื่อเพื่อลงพังงานในเครือข่ายตบใส่ตบควา้าถ้าเป็นพังไปตเตอรี่สื่อประหับเงืนตรงนั้นแต่ว่าผู้สื่อสื่อนี่ก็ถือการติตำหนิจากอัพไลน์จากเขาบอกพอใจเขา,เขาก็ะเือไปบางคนเขามา เขาก็มาเพื่อขายอืมคนมาเพื่อขายเขาจะได้กําไรขายสินค้ามันขายได้สินค้ามันมีตัวขายได้ที่ตลาดได้หมดเขาไปอยากได้รายได้จากการขายแต่ว่าโซนัยถาเป็นในธุรกิจขายนะเนี่ยเมทีมต่างๆนี่มักซ้อนกันดูถูกมักซ้อนกันอทีดาวคนขายบอสนับสนุนคนขายบอกว่าคนขายไม่รวยคนรวยไม่ขายไปสิ่แดิเห็ดเดี๋ยวเขาไม่ต้องขายเห็ไปขยายอย่างเดียวจะซึ่งเจ้ากําลังเห็ดเดี๋ยวเขา โบเคื่อนแบเฮ็ดในเขานี่ท่อเทนในสิ่งที่เขาถนัดปกติเขาถนัดเรื่องการขายเขาถนัดเรื่องการสางได้จากการขายแทนที่ไปทรงเสริมเขาแล้วก็ย่องย่อเขาที่อัพเขาในสิ่งที่เขาถนัดเพื่อเป็นแบบอย่างกับผู้คนอื่นๆจะผัดบรเเตุไอหม้อเมทีหมออัพไลน์และไปบอกว่าอุ้ยนี่เห็นบอกคนนี้นี่เขาโบต้องขายเขาก็มีไรายได้จากทันซีเพื่ออย่างใครค้นคน้คน,คนมากเป็นผาปลาแขจะช่องเองนี่หลายๆคนเขาจะเลยว่าอยู่นเฉพาะในลาว เขาจะเข้าใจว่าธุรกิจคือการขายฉะนั้นข้าพเจ้ามาเบิ่งจุดจุดจากประสบการณ์สิบกว่าปีสางที่มาเป็นพันเป็นหมื่นคนเนี่ยเนาะก็เลยมองหามาเบิ่งจุดว่าคนเนี่ยเขาถนัดเรื่องใดส่งเสริมเขาเรื่องนั้นให้เขามีบทบาทมีหน้าที่มีรายได้จากชิงที่เขาถนัดนั่นแหละแล้วก็ส่งเสริมเขาแบบใดให้เขานี่มีความภาคภูมิใจและกเกิดได้ย่อนเออส่วนบุคคลที่อ่กมากการขายมาเกื่องกการขายอค์กรแล้วก็ส่งเสริมดันน่ะ พาเขาขยายองค์กรซอนเขาวิธีการขับเคลื่อนระบบซ้อนเขากระตั้งระบบในของเขาเองให้เขาเป็นเจ้าของแบรนด์เองแบบใดและเขาจะขับเคลื่อนจังไดเขาเห็ดไปแต่ชุดมองใดเขาจะต่อเติมเดี๋ยอย่างไดเอาประสบการณ์แหละประสบการณ์ซึ่งเขาไปเจ้าเฮ็ดตรงนี้มาเขาผู้จัดก็คิดมาตลอดขนาดว่าลงเดียดคู่มือน,นะแต่ยังคุยเวลาคุยกับผูน้นำเนาะคุยกับสมาชิกคุยกับคนใหม่คุยกับคนที่เคยเห็ุเครือขายมาหลยๆมีแต่ความเก่งดอกแต่ว่ามีแต่เก่งแต่เก่งมีงงป่ากันแหละ เออที่บกเก่เคยเห็ดได้ดอกขณะข้า,เขาพเจ้าบอกว่าเจ้าสิ่งจิงม้าจาก,ก,าจากแท้ก็ตามเวลาเมื่ามาเหตุธุรกิจนํำข้าพเจ้าเนาะในเพชรเมืองลาวนี่ขา้าพเจ้าบ่ได้ต้องการเอาความเก่งยังมากเนาะขอแต่เอาความเก่งที่ท่นทานสามารถทําเงินได้เห็นมามเฮาสามารถส่งเสริมสนับสนุนพระพาเฮ็ดได้เกิน100%ส่งเสริมท่านเกิน100%ในสิน่งที่ท่านถน,นัดนะแต่ถาว่าท่านมากมีแต่คําเก่งโอ้โอันนั้นก็เก่งอันนี้ก็สุดยอดอันนี้ก็คัก ขอออฟเฟอร์ขอการสนับสนุนขอเงินหนัน่นขอเงินนี่เ,เราประสบการอาดีตประสบความสำเร็จไหมแต่ว่าสิ่งที่จะเว่ามากทั้งหมดมันบอกเป็นเงินทันบกสมัททำเป็นเงินใดเขาบรสนับสนุนเนาะแต่ถามว่าทาันมากเอขอยเก่งเหลือง้ายและอดีตเขาเคยเป็นเมคอมขอยเคยขายขอยเคยได้กำไรแบบนี้เคยเห็นตัวเทนแบบนี้แบบนี้และประสบการณ์นั่นสามารถสรถถ่งเงินให้ทันได้จริงๆ อันนั้เขาจะสนับสนุนให้เข้าใจได้เด้บอบบแมนมานังภาวนามานังจม่มมานางังเออขอ,อน,นันข้อนี่ขออฟอฟเฟอร์นออฟเฟอร์นี่แต่ว่ามันบบสมัตเป็นเงินใดเท่ากับโบสมัตสนับสนุนใดเสร็จเดียวกันอันนี้จากประสบการณ์สิบกว่าปีมาหรอแสดงเมื่อเขาพยจยามลุ่มคนุนคุยคุนเนี่ยจะจับจุดตรงนี้ขึ้นมานาะและอันใดทีแบบบางทีทีมงานที่เขาขอมากเขามีประสบการณ์ดีดเลยเขามีความเก่งของเขาอยู่เลยเขามีประสบการณ์ของเขาอยู่แลวก็มีหลากหลายแต่มานังคุยเหลืองว่าเออการที่เขาเหตุผลมาเนี่ การตลาดของเขาเดี๋ยล่มมองไดการตลาดเขาเจ็บมาแเดียวเขาเจ็บมองไดการตลาดบ้านแล้วเขาจอดมองไดฉะนั้นหรือว่าเขามีคมคืดเห็นว่าการเปิดตลาดต้องเปิดตลาดแบบไรบ้านเขามากจังไรคุ้นมากกันเขาต้องฟังฟังฟังค้นพื้นที่เขาฟังคนพื้นที่เขาก็เมื่อนันจะไปหาป่าเลยท่านเขาอาจจะเขาอาจจะเก่งวิชาหาป่ามาจากทะเลก็ตามมาจากมหาสมุทรก็ตามแต่เวลาเขามาหาป่า อยู่ในเขตแม่น้ำน่อยนะแม่นม้ำห้วยแม่น้ำห้องเนี่ยท่านเอ้ยท่านจะเอาวีซ่าที่หาปลาในทะเลมาเห็บดบบได้อืมบบได้เฮาต้องฟังคนพื้นที่ว่าเขาใส่อุปกรณ์อีหยังใส่เฮใส่สะดุ้งใส่เบ็ดใส่หม้องใส่อีหยังหาปลานี่มันจังเขาจังเห็ดได้เรียงกันห <laughs> ลายสิบปีร้อยป,ยปีจนเป็นตำนานบา่ถึงปัจจุบันแสดงเขาต้องเขาจะเบื่อว่าเอ้จัเก่งมากเขาเก่งมาแต่มาหาสมุทร ขอยสุดยอดมาจากมหาสมุทรใหญ่ข่อยจับปลายนี่ก็ได้บางที่เขาอาจจะเพดตัวหนอกก็เป็นไนันฉะนั้นสาคัญที่สุดเนาะเขาต้องบึงว่าค้นในพื้นที่นั่นนะเขาต้องการอย่างและเขามีอุปนิสนัยแนวใดและเขาต้องการกล่าวไปยังไดนี่คือตอนนี้เขาไปเจอจมาเขียนแผน,น,ต,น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 ต่างเนาะมาเขียนแผนตัวนี้ไหมครว่าเขียนแผนเรื่องทีมงานเนาะมีการถามมาเออเขาถาม,มา่าเออเขาอยากเขาย้ายองค์กรเขาอยากรวมร่วมคนเขาอยาก เป็นจะภาพรวบรวมคนและหายทั้งคณะบริษัทนี่ลงไปเปิดการขาการขายไห่เปิดซัมมาซิกไห่เขาอยากเป็นโนนี่เขาอยากมีรายรับจากจุดๆนี่แต่ว่าเขาสีเห็ดจังไดเขาสีเว้าจังไดเขาเสิเอายั้งไปว่าเพื่อให้คดสมัครมาร่วมกันได้สเสนอข้าพะเจ้าเห็ดเบียกใหญ่มากกับร้ายสั่นร้ายหลายอย่างแต่ว่าสําคัญในสุดก่อนมาสิเป็นใหญ่ใดมันก็ต้องมาจากเนยน้อยในบริษัท ขณะทีเ่เป็นเฮื่นเป็นซ่านเป็นตึกหลอยสานพันสันมันยังมาจากหินมาจากอิฐมาจากดินทรายในนอกนี่ะมารวมกันก่อตัวกันจังใหญ่ะนั้นเข้าต้องโฟกัสตรงที่จุดในน็อกเนี่ยเห็ดจังไหนเนาะเพราะว่าเรื่องว่า,มมาธุรกิจเครือข่ายวเวลาเห็ดถ้าต้องเข้าใจ่าถ้าต้องเข้าใจว่าขั้นตอนการเห็ดธุรกิจเครือข่ายเป็นแบบใดบูมแนว่าเพียงแต่ว่าสมาัครมากเขาองคอ์กรเอาคนส่วนคนได้่ามาใส่องค์กร ฟังสายฟังคัวหรือร 1, 2, 3, 4, 5, รวอ่าสั่นหนึ่งสองสามสี่หาแล้วก็รั้วไม่บริแมนคาว่าสางที่เหมือนกันบอไวเอามาต่อใส่พังงานแล้วเขาเป็นที่มันบริแมนเลยทั้งทุกคนตรงหู้เวียหูงาดหูพระละหูพดบาทหูหห้นาทีจะของว่าอันใดจะเป็นเงินอันใดบ่เป็นเงินอันใดควรพัฒนาอันไดควรถิมอันไดนข้น,นแบบหู้ไปเหลวนำทมทงรถ,ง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 ถงจะเป็นตกเอาเขากระตรงตาถิมสนั้นก็คือว่าเขาต้องเหตุในสิ่งที่ เป็นเงินเขากะเป๋าเท่านั้นฉะนั้นเพรบางลาวเน้น,นก็คือสอนคนด้วยการจับมือเห็ดปล่อยไปเสร็จแต่ว่าสอนเห็ดในสิ่งที่เป็นเงินเท่านั้นถามมันบอกเป็นเงินเขาปูพาเห็ด้าจำเด้อบุพาเห็ดฉะนั้นเขาไปเจาะมีนาะทีว่างแผนแล้วก็ขับเคลื่อนแล้วก็ลุยงานจับมือเห็ดทำมันเป็นเงินคือยังเข้าลงพื้นที่ต่ะบอนเนี่ยในเพจบอกอยู่ในยูทูบเมืงทางที่เขาไปเจาะลงไปทุกคนได้เงินเขาได้เงินทุกวัน ในเงทุกเมื่อทีมงานขาแเมเืองลาขณะว่ายามฝนยามเศรษฐกิจมีปัญหาเ,าเงินบาทไทยแข็งตัวขึงง้นเงินเล่าออนคาบม,ม, <c oughs> ม่ส้ำขัดบ่มีไม่มีผน,นกระทบกาแฟเฟมเืองลาวเลยเออมียอดสื่อยอดขายมีรายได้ทุกคนมีรายได้ทุกคนมีเงินเข้ากระเป๋าสุดยอดทุกท่านข้าพเจ้าว่าปั๊บเอ้อยมันอยู่ตรงนี้เองความสําเร็จในการสางคนเอ้ยธุรกิจมันอยู่ตรงนี้เอง มันบทจําเป็นต้องไปวิ่งไล่ยังหมักไม้ดอกบอต้องไปบอกอุย้ยบริษัทรูล้ละอลังการป่าไม้งองจ้ขึ้นอย่างป่าไม้ก็ขึ้นอย่างไรเขาเชื่อมันบริษัทมันกุ้งอลังการแด็กกระทวงเขาองค์กรนัน่นแหละมันมีอย่างเออะนั้นบทสาคัญเขาไปเจอมาเบิ่งแล้วบทสําคัญสําคัญมองว่าทุกคนเขามากนี่เมนสามารถเกิดประโยชน์พร้อมกันได้สนับป่าไม้ของการเชื่อมส่วนเขาส่องคอ์กรเท่ากัรส่วนคนมากเขาส่องคอ์กร เพื่อเกิดความมันคงทั้งสองฝ่ายทุกฝ่ายเจ้าเขามาในหูแบบใดเฮากระ่งเสริมให้เจ้าผ้าจะเห็ดให้เกิดความมันคงในด่านนั้นถ้าเจ้าเขามาในหูแบบของการฟื้นฟูบริโภคเฮาก็มมหนาที่ทรงเสริมให้เจ้าได้ใส่ของดีเออให้มีของคุณภาพไปใส่แต้เห็นพ้นอู้หักภูมิใจแต่เกิดการสื่อสัมอาจจะมีโปรโมชั่นสื่อและแทมนํ้กระเลวเตอันนี้เพื่อน้วงเราเอาจัดสรรทั้งหมดเลยตรงนี้อืมหรือว่าท่านเขามาเพื่อขายแากซางกำไรเข้ากระเป๋าสิเฮาก็มีนาทีสรงเสริม เฮดจะได้ให like, <like. S 1> ้เจ้ามีรายได้เฮดจะได้ให้เจ้าแบบมีกําไรจากการขายที่สุดนอกจากกําไรได้ดีราทันโพวันั้นเพชรพงแลาวจะมีแพ็กเกจในการแถมแถมมากใหม่สื่อโลแถมโลสิสื่อหาแถมสื่อซิบแถมหาสิสื่อเศร้าสื่อสามิแถมเศร้าสิเฮาเฮดมากเื่อนย่งเฮดมากก็เพื่อว่าให้ตอบสนองผู้ขาย ให้ผู้ค้ายนี่เกิดรล่ได้จริงๆจ,จ,จ,จากความสามารถของเขานอกจากขายอย่างเดียวบรทันพ่อได้เป็นลเขามีโครงการให้บอกคือ,อย่างเดียวนี้เขาเขาเกื่อน b ีโฟมิงครับโปรเจกต์ Project. เป็นโครงการของสโมซร b บีโฟมอันนี้แม่นเฮ็ดมากเพื่อยอย่างเฮ็ดมากเพื่อส่งเสริมคนขายโดยเฉพาะผู้บริโภคก็ไ,ได้เด้พราะเขามีโครงการหับเงินหาแสนหบเงินห้านหาทับเงิน3มานหา เขามีเงินโครงการสําหรับคนที่บหมักส่วนคนบบขายย้ายสามสิบบหมักสูงสิงกับไผ่บหม,มักปลาซุ่มบหมักเขาอบรลมเออเบื่อเลวแบบนั้นลํำค้าญัลแบบนั้นบิฟอร์มีครับโปรเจกต์นี่ส่งเสริมด่านนี้โดยเฉพาะโดยที่ท่านบบตองส่วนคนบบตองหาสามสิบโบตองสนใจกับผู้ใดเออเห็ดเองคนเดียวโดยการขายกระดกษกำไร กำไรไดยร้ยู่เล้ยวกำไรเพลลิ่มราสูงเด้ทาน10%ถึง300เศรษฐก้นี้อลังการดิบอกท่านพ่ออีกโครงการที่ผสมมีสมาทธิก <c oughs> โอ้สุดยอดไยตอนนี้กําลัางไปดีๆมากเลยเนาะเมื่อในหลอบนี้หยอดขายถือว่าอ้เกินเป่ามากๆเลยในหลอบนี้หลอบรลอกนี่นะที่เขาลงมาลุยงานในหลอบเนี่ยขอยอดขายโครงการกเกินเป่าหยอดขายอย่าเกินเป่าถือว่าสุดยอดเงินมาอยู่ตรงนี้ทุกทันแสดงเขาจะเคลื่นอนไย่อนขึ้นว่าเออ มาฟังหนังสือเล่มหนึ่งที่เขาบอกว่าเงื่อนนี่มันบริษัทมหาคนที่จริงที่สุดเงื่อนมันบริษัทมหาสินค้าที่สุดยอดที่สุดเงื่อนมันบริษัทมหาแผนการตลาดที่อลังการที่สุดโมเมนต์เงื่อนมันจะมหาบุคคลใดองค์กรใดบริษัทใดที่มีกระบวนการจัดการคนที่ดีที่สุดอันนี้แมนอิลีแมนอีถูกตเนาะฉะนั้นนี่แหละขาวปเจ้าก็ว่ามีคววมผ่าคหุ้นใจหลากหลายเลยโอ้ ประสบการณ์ที่สิบกว่าปีที่ข้าวใจ่อลอล้อมตัวเองมาในธุรกิจเครือข่ายขายตกคุ้มืงอนนยครับจะเห้เครือข่ายได้ทั้นแต่ว่าข้าวใจะเห็ดเครือข่ายทุกขายมังคนว่าป้าจันทงบ่มีจุดยืนอืมบ่มีจุดยืนอะไรนี่จุดยืนข่อยเพชรมังเล่าขบบริยืนน้ำเจ้าจเว้าให้ข่อยเพราะว่าข่อยบริยจุดยืนขอบบริยืนน้ำเจ้าด็เจ้าเ่าข้าวใจะได้ผลประโยชน์จากสิ่งที่อเห็ดเสนอข้าวใเจ้าพอเห็ดแล้วข้าวใเจ้าเห็ดเลยว่าเออ ถ้าอยากค่อยๆขายคอยเอาสินค้าของเจา้านี้มาขายให้การตลาดได้ออไม้ว่าเขาส่งหยอดไปเจ้าก็ได้ตามนะปกติแต่อย่าไปขาดบางน้ำข่อยเพาเป็นเมทีมญ่ตัวบ่ได้เขาไปจะบบเหมาะสมกับการเป็นหลูกที่ไผ่และบ่เหมาะสมกับการเฮ็ดงานกับผู้ใดเขาไปจะเหมาะสมกับการมีอิสระของตัวเองประสบการณ์สิบกว่าปีมานี่ซ้อนเข้าไปจับหลากหลายในการดีน้ำข้นกันลายสูส่วนน้ำข้นมากกับมากมมยวิ่งสิตายน้ำข้นกับมากมมยสุดท้ายมาขี่แมวเต็มกระดุกมันไม่ประโยชน์ดอก ไม่เยอะบอกเอาแสดงข้าไปเจ้าขอยืนเดียวเดียวโดยควมสมัครโค้งข้าไปจ้าเองขอไปแบบนี้แต่ว่าสินค้าหลากหลายทุกท่านเนบริษัทมีสินค้าใดบริษัทได้มีสินค้นาใดอยากมาให้ขับพเจ้าเห็ดการตลาดสื่อขายและกระ่งยอดบริษัทเครื่อข่ายก็ได้บริษัทได้ก็ได้ข้าพเจ้าบริสีเรียดขอแต่ว่าแผนการตลาดบริได้บังคับแผนการตลาดบ่มีการบังคับคนของข้าพเจ้าและบ่มีแผนธุรกิจแบบให้ข้าพเจ้าค้นค้นไปอบรมกค้นค้นไปเข่าของบริสุ่ม เออค้นค้นไปห่วมกับกิจกรรมของพวกเจ้าทั้งหลายเออค้นข้นขามตาประเทศดค้นค้นไปสิบบัวเอาเขาจะบบัเอาอบ,ออาบอัไปบัเห็ดยวทัวอืมเตะถามว่าเอออิสระภาพล้วเล้วแต่เจ้าสีเห็ดขอแต่ว่ามีหยอดกระซูมาบัวไม่หยล้วก็เล้วคุยกันอันนนั้นได้อืมเป็นอย่างพราะว่าทุกมื่อหนี่งเขาเหี้บเหี้ยบหอย่างมีหยอดทุกมือ่อแต่บัไม่หยอดของถ่านแค่นี <laughs> ้นเองพอเข้าไป้าวบัผูกมัดจะคล้องกับผู้ใด และบุกขายพรได้ผูกมัดเขาไปจับไปกับเขาพอ่อเนี่ยในอดีตพันมาพอ่อเนี่ยบุ๊มบิลธุรกิจบริษัทดีทุกข,ขายแต่ว่าทุกมือเขาไปจเับดีกว่าเพราะว่าเป้าหมายของธุรกิจคือกันขาขายเนาะรายได้มีสองแบบมีแอคทีฟอินคอมกับแพสซีฟอินคอมแอคทีฟก็คือลงมือเหตุลงมือทำเหตุเองได้เองแพสซีฟอินคอมก็คือสร้างโค่นเป็นทรัพย์สิสนเนาะสร้างที่ไม่เป็นทรัพย์ส,สินแล้วก็เหตุเป้ทรัพย์สิสนรวยทรัพย์สินมีอะไรเขาก็ได้ตาม ก็แค่นี้เองยูไซก็ได้บบจะเป็นต่องบริษัทของธรรมโบจะเป็นต่องบริษัทใดบริษัทหนึ่งเพ็รเมืองลาวเลยเนี่ยเขาจะเอาประสบการณ์ทั้งหมดมาปั่นมาเห็ดมาทําเอาสินค้าเขามีสินค้าเดียวเขาเดียวบรมเนว่าเขาบมีจุดยืนจุดยืนเขาหมันก้งอยู่แล้วเพ็รเมืองลาวเขาหมันก้งอยู่แล้วอลังการอยู่แล้วเนาะสินค้าเขาก็เอาความหลากหลายมาปัจจุบันเนี่ยเกือบพันรายการเลยยังสิเพิ่มไปเรื่อยๆและจังสิผลิตแบรนด์ของตัวเองนี่ส่วนของบีฟอร์เมนนี่ให้ได้อีกหนึ่งร้อยได้กัน ันนี้คือป้า,ามหมายของเราเนาะโอเคเดี๋ยวเขาจะเอาซ้ำหนีเดี๋ยวว่างแผนงานก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปกันเลยคลิปนี้ไปกน One, two, three. come on